สวัสดีนะคะ มื้อนี้พาหลานสาวเข้าเมืองค่ะ สวัสดีค่ะ คุณณัชชา อ้าว อั่น มันบ่มีสัญญาณค่ะ ไลฟ์มาแต่โดนโดนพู้นเดะ มันหั้นบ่ได้จักเทื่อ <laughs> สิฮอดหม้องเปลี่ยนกันขับแล้วบัดนี้ <laughs> เก่งมาก น้องเคทขับเก่งแล้ว
รถไม่มีข้างหลัง
ฮะ
รถไม่มีข้างหลัง
ไปไสกันน้อ อาหลาน หลานอยากเข้าอำเภอค่ะมื้อนี้ <laughs> หลานเพิ่นอยากเข้า อ้ายตุ้ยมานำบ่ บ่ค่ะ อั่น อาย้านกลับมาส่งบ่ทัน เพราะว่าน้อง จักหน่อยน้องสิมีงานเนาะค่ะ จะ จะทำงาน ถ่ายงาน สบายดีอาอุ๊คนสวย สวัสดีนะคะ
ก็คือว่าเสีย
ฮะ
ก็คือว่าเสีย
ก็แอบมาพี้อีกเดะล่ะหนูน่ะ เออ อาอุ๊ใจดี ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดี ร้อยสามสิบหก ท่าน อ๋อ รถไอ้ อันนั้นบ่ อิหยังเกาะรึ เพิ่นชื่อหยังเกาะ <laughs> เออ
ไม่มี
แม่หมี หมอลำ อั่น มีมี่เนาะค่ะ เพิ่นก็เข้าอำเภอคือกันพู้นน่ะ สวัสดีค่ะ อู้ สวัสดีนะคะ น้องอั่งเปาสอบค่ะ มื้อนี้จะ จะเลิกตอนบ่ายค่ะ ก็สิกลับพร้อมกันกับอั่งเปาล่ะค่ะ บ้านน้องเคท
อ่านี่หมองหนูจอดบ่น้อ
โอนไปจอดหน้ารถอ้อยก็ได้ อ่า แม่นค่ะ เพิ่นว่า อั่น ขอให้หนู เลยไปซะก่อน ขอให้หนูขับแหน่อา หนูบ่ได้ขับโดนแล้ว <laughs> ป้ารุณก็คาขายแต่น้ำ อั่น แล้วบ่ได้มีไผหัดขับให้หนูอีก เพิ่นว่า เพิ่นย้านเพิ่นลืม ขับมาบ่ทันได้ฮอดไสเดะค่ะ บัดเพิ่นยังมีการมาจ่มอีกนะว่า อั่น ยามใดหนูสิมีใบขับขี่น้อ <laughs> อ้อ ๆ ๆ เออ เดี๋ยวนั่งอยู่หั้นก่อน ดึงเบรกมือไว้ โอ้ อั่น สิเข้าอำเภอแล้วค่ะเนี่ย เราก็สิเปลี่ยนกันขับบัด
หนูจอดห่างโพดว่ะ
บ่ บ่ลูก จอดได้อยู่
หนูย้านแต่มันห่าง
น้องเคทขับเก่งแล้ว ไปซื้ออะไรอีกเนาะพี่เคท ซื้อข้าวไปฝากพี่ตุ้ยค่ะ พี่ตุ้ยอยากกินข้าวมันไก่ <laughs> เดี๋ยวค่อยลงก็ได้ นั่งอยู่หั้นล่ะ
เอ้า
<laughs> หรือหนูสิเว้าต่อบ่ สวัสดีค่ะ อุ สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
น้องเคสได้ฝึกขับรถอีกแล้ว สู้ๆจ้า คุณเกรียงไกรเนาะ ถ้าน้อง สิบเจ็ด ปีก็ทำได้นะคะ แค่มีผู้ปกครองรับรองค่ะ อ๋อ
นะอีก
อีกหนึ่งปีฮะ
อีกสองเดือน อีกสองเดือน
สิบเจ็ด แล้ว อ๋อ จะ สิบเจ็ด แล้ว สวัสดีครับน้าอุ๊ลูกเคส สวัสดีค่ะ
ค่ะ
จอดแล้วค่ะ เพราะว่าฮอดอันนี้แล้วเนาะ สิเข้าอำเภอ สิขึ้นถนนใหญ่แล้วค่ะ เปลี่ยนกันขับ น้องก็บ่กล้าขับขึ้นไป <laughs> แต่ว่าก็อันนี้ล่ะค่ะ เพิ่นก็คล่องแหน่ อันนี้แหน่แล้ว เสียแต่ว่าแบบว่าบ่ได้ขับทุกมื้อทุกมื้อเนาะ
หนูย้านแต่หม้องยูเทิร์นย้านมันบ่หวี
<laughs> ย้านยูเทิร์น พี่อ๋อมแอ๋มไปไหนคะ อ๋อมแอ๋มอยู่บ้านค่ะ อั่น ป้าอูมารับ เข้ามาแป๊บเดียวค่ะ บัดทีนี้ก็จั่งจะกลับพร้อมกันพร้อมอั่งเปาค่ะ เพราะว่า อั่น อั่งเปาเพิ่นสอบฮอดเที่ยงเนาะค่ะ บ่ายเพิ่นก็เลิก ก็จั่งสิพากลับเข้าไปนำกันค่ะ น่ารักจังเลยมาซื้อข้าวให้พี่ตุ้ย <laughs> บำรุงค่ะ บำรุง ไอ้ มื้อวานนี้ป้าอูถ่ายคลิปไว้อยู่ว่าสิลง บ่ทันได้ลง <laughs>
เอ้า เอาก็ลงคือกันลงเลย
พี่ตุ้ย อั่น ผู้น้อยน้อย <laughs> อ๋อมแอ๋มอยู่บ้าน จักหน่อยก็สิพากัน อั่น เข้าไปหาเนาะค่ะ เปลี่ยนกันเลยไหม อ่ะ หนูลงมาก่อน
เดี๋ยวให้รถมา
อ่า แล้วหนูก็คุยรอไป เพิ่นนั่นอยากเข้ามาอำเภอค่ะ หั้น อั่น ป้าแจ๋วก็คาน้องเนาะ ป้ารุณก็คาขายน้ำ อั่น เพิ่นมาบ่ทันเจ๊อ้วนค่ะ
ป้าหนูจอดบักไกลหนึ่ง
อะ เดี๋ยว เปลี่ยนกันขับก่อนค่ะ
น้องเก่งมากจ้า น้องคิดคนสวยสอบได้ที่หกเก่งเก่งจ้า
ไผ
อัน
ผลสอบออกแล้วบ่
ออกแล้วหนูได้ที่หกแต่ว่าเกรดตกกว่าเก่าอยู่
เบ้อ ได้เท่าไรเกรด
สามจุดสามเท่าใดนี่ล่ะ แต่ว่าเทอมก่อนได้สามจุดเจ็ดเท่าใดนี่ล่ะ
อ๋อ
ตกแบบหลาย
มาเรียนพิเศษกับอ๋อมแอ๋มเด้อ
บ่มัน มันมาเรียนออนไลน์บัดทีนี้หนูบ่ได้เฮ็ดงานส่ง
ขาดส่งงาน ให้อ๋อมแอ๋มไปสอนภาษา <laughs>
โอ๊ย บ่รอด
พี่เคทเพิ่นนั่นบ่อันนี้ภาษาเนาะค่ะ แอ อ๋อมแอ๋มเพิ่นสายภาษานะ
สอนหนูต้องสอนภาษาลาว
โอ๊ย
ภาษาอังกฤษหนูบ่ได้ จีนก็ได้แหน่อยู่ แต่ว่าจีนได้หนูได้กว่าอังกฤษอยู่
ถ้าไม่มีโควิดจะส่งแอมกับพี่เคทไปสิงคโปร์อยู่
โอ๊ย หนูก็สิบ่นั่งไห้บ่ หนูมาบ่เป็น
ก็ไปเรียนพิเศษ โอ๊ย อ๋อมแอ๋มเขาไปตกรถ ไอ้ ไฟฟ้าอยู่สิงคโปร์เขายังกลับ ยังไปต่อได้เสยเนาะ <laughs>
หนูก็สิบ่นั่งไห้บ่ว่าหนูไปบ่เป็น
เอ่อ เด็กน้อย ป. หก เนาะค่ะ เพิ่นไปเรียนพิเศษ ส่งอ๋อมแอ๋มไปเรียนพิเศษสิงคโปร์ อั่น เพิ่นไปตกรถ ไอ้ ไฟฟ้าไปบ่ทันหมู่ แต่ว่าเพิ่นก็สามารถเอาตัวรอดได้อยู่เดะล่ะ เพิ่นไปตอน ป. หก หนูก็ไปเลยค่ะ ทีแรกว่าจะเดินกลับที่พักนะ <laughs>
อ้าว
น้องก็สามารถไปฮอดโรงเรียนได้คือเก่า ไปเลย จักหน่อยไปเองได้ สิส่งไปอยู่
เรียนออนไลน์ได้ขนาดนี้เก่งมากแล้วค่ะน้องเคท ขอบคุณค่ะ <chuckles> เออ
ไปไหมถ้าไปได้ อ่า ให้ไปกับน้องสองคน
โอ๊ย ตายละ แอ๋มแฮ่งบ่เว้า
คันบ่คาโควิดน้องได้ไปอีกแล้วเดะ
มันมีผู้ใหญ่ไปนำหนูก็สิไปอยู่ ไปนำน้องน้องแฮ่งบ่เว้า
เอ้า น้องก็สิเว้าอยู่ตั่วเนาะ คันไปนำกันสองคน
บัดห่าน้องย่างหนีหนู หนูหาบ่เห็นก็ย้านอีก
<laughs> เราต้องหัดไปจั่งซั้น เราจั่งสิเก่ง
ให้หนูไปลาวนี่หนูไป
อะไร
หนูไปเป็นอยู่ หนูอ่านออกเขียนได้
อ๋อ เอ้า ไปก็สิไปพ้อแม่แม่อยู่ทางสิงคโปร์เพิ่นก็สิมีอยู่ตั่ว <laughs> ไปหาประสบการณ์เนาะ
ตอนนี้พยายามหาเงินเก็บไว้รับรองสบายแน่นอนอนาคตจ้า เก่งมากมากเลยค่ะพี่เคท ขอบคุณค่ะ พากันไปไสน้อ อาหลานเข้าอำเภอจ้า สีปากหนูแหม คือจั่งปากหนูแพ้ลิปเขาเจ้านี่ล่ะ
ฮะ
มัน มัน มันลอก มันเป็น
หนูต้องทาลิป ลิปบาล์มก่อน
มันทา อั่น มัน
มันหั้นบ่ติดแม่นบ่คันทาบาล์ม
มันมัน มันได้ทาอยู่ลิปนั่น
อ๋อ
ลิปมัน แต่ว่ามันก็ มันเป็นคือจั่งหนูแพ้ลิปนี่ล่ะ มันเป็นบ่ส่างเทื่อมันคือจั่งมันลอกแต่มันบ่ได้ลอก อยากให้มาอำนาจจังเลยค่ะ อำเภอเสนางนิคม
ฮะ
ทางอำนาจหนูบ่ค่อยได้ไปจ้า ส่วนมากสิได้ไปทางมุก ทางยโสก็บ่ค่อยได้ไป
อำนาจนี่มีแต่ป้าอุ๊กับอ๋อมแอ๋มค่ะ <laughs> เพราะว่าน้องเรียนอยู่หั้นกับไปบ้านน้องชาย อั่น ลุงนมค่ะ ร้านเครื่องเสียงอยู่เสนาง น้องชายเพิ่นก็ไปเปิดอยู่เสนาง
ส่วนมากหนูสิไปทางมุก ทางยโสหนู หนูบ่ได้ไปแบบโดนเลย หนูบ่รู้ฮอดว่ามี Big C อยู่ยโส บ่เคยไปซ้ำมั้ง Big C ยโส
เคย แต่ว่าแต่ที่ช่วงเขาเปิดที่แรกแรกเคยพาไป
บ่รู้ แต่หนูบ่ หนูไปนำอาเจียมื้อหนูบ่รู้ว่ามันมี หนูถามหมู่เอาว่ามันมี อั่น Big C นั่น หนูบ่รู้ว่ามี ใช้วาสลีนทาปากจะได้ไม่แห้ง มัน มันบ่แม่นว่ามัน อั่น ลอกเดะจ้ะ แต่ว่ามัน มันเป็นจั่งใดล่ะ เป็นแห้งแห้ง แต่ว่ามันบ่ได้ลอก
หนูซื้อลิปอัน อันกลมกลมน่ะ เอามาทาคันบ่ซั้นก็
หนูทาอยู่ ทาแล้วมันก็บ่เซา
ค่ะ มันก็วาสลีนที่เป็นกระปุก
วาสลีนก็มี
<chuckles> ลูบไปซื่อซื่อ เห็นอ๋อมแอ๋มผู้หนึ่งอะเป็นปากแตกปากลอกอยู่บ่เซา
เพิ่นว่าร้านอยู่ไสอาอู
ร้านหยัง
บ่จัก เพิ่นว่าร้านอยู่ไหนครับป้าอุ๊
ร้านไอ้น้องชาย อั่น ลุงนมบ่ค่ะ อ่า อยู่แถวครัวเพชรน้ำเงินน่ะค่ะ มันจะอยู่ติดกับลานอ้อยเก่านั่นนะค่ะ หม้องที่เพิ่นรับซื้ออ้อยน่ะ อ่า ชื่อร้านอะไรอะ <chuckles> ตั้งเจริญแอนซาวด์ แต่ว่าช่วงนี้เพิ่นหยุดเนาะค่ะ เพราะว่า อั่น เพิ่นประสบอุบัติเหตุขาเพิ่นหัก เพิ่นเลยเฮ็ดงานบ่ได้ เพิ่นก็หยุดไปช่วงนี้ค่ะ
หนูถ่ายคลิปต่อก่อน
<chuckles>
จ้า ตอนนี้ก็ฮอดเลิงแล้วจ้า เข้ามาในถนนใหญ่แล้ว เข้าอำเภอแล้ว
หนูก็ปิดอันนี้เขา
ไอ้
อาติล่ะ
บ่เป็นหยังเดี๋ยวถือไว้นี่ก่อน
<chuckles> หลานก็อยากถ่ายคลิปค่ะ
ก็เปลี่ยนกันกับอาอูจ้า เพราะว่าหนูบ่กล้าขี่รถเข้าถนนใหญ่รถหลาย แต่ว่ามาว่างหั้นนี่ถึงสิบ่มีรถ เพราะว่ามันเป็นทางไปบ้านถนนสองเลน บ่ค่อยมีรถจ้า แต่ว่าเข้าอำเภอมานี่หลายแรง
แต่ผู้ขับเป็นยังขับยากเดะเข้าอำเภอ
เดี๋ยวก็สิไปหาซื้อของจ้ามื้อนี้ มาซื้อของ อ้ายเต้ยก็ฝากข้าว ซื้อข้าวมันไก่ แต่ว่าจักสิได้ให้เลาบ่ จักร้านเพิ่นเปิดหรือบ่เปิด
บ่มี
อาอูจะไปร้านใดหนิ
อันใด
ไป อั่น อันนี้ล่ะ
อ๋อ เดี๋ยวเบิ่งก่อน เดี๋ยวจอดแถวนี้ก่อนก็ได้ จอดคุยกับเพิ่นก่อนก็ได้
จ้ะ มื้อนี้ก็เข้ามาซื้อของจ้า อ้ายเต้ยบ่ได้มานำ เพราะว่าเพิ่นคา คาตัดงานแล้วก็ท่าถ่ายงานเพิ่มจ้า ตอนแรกอั่น อาอูโทรมา โทรมาแล้วแล้วหนูก็เลยทักถามอ้ายเต้ย อ้ายเต้ยเลยว่าบ่ไปนำดอก
ค่ะ เดี๋ยวจอด จอดคุยก่อนก็ได้จ้ะ
นั่น ร้านกิฟต์ช็อป
ฮะ
ร้านกิฟต์ช็อป หนูสิบ่เสียเงินซะบ่บัดนี้
อ๋อ มีแต่สิซื้อ
หนูเข้าแล้วหนูได้เสียเงินโลดเดะ
อาจอดนอกนอกเดะนี่
มื้อวานหนู อั่น เข้าร้านเสื้อผ้ากับอ้ายแจ๋วหนูก็ได้สองชุดนั้น หนูลืมถือลงรถ
ดูอ้ายตุ้ยเป็นตัวอย่างนะครับขยันอดทน
มื้อวานนี้ก็มานาเพียวจ้าก็ได้เสื้อผ้า
น้องเคทมีความพร้อมกว่าอ้ายตุ้ยค่ะ
ลืมถือผ้าลงรถ เดี๋ยวก็จะไปหาซื้อของแล้วจ้า
ก็ขอบคุณพ่อ ๆ แม่ ๆ ทุกท่านค่ะ ที่เป็นกำลังใจให้น้อง ๆ เนาะค่ะ คือเห็นกินก๋วยเตี๋ยวนำอ้ายอยู่ อ้ายบ่มานำติ
หือ
กินตอนไหนก๋วยเตี๋ยว
โอ้ ตั้งหลายมื้อแล้วเลาลงรูปซื่อซื่อ
อ๋อ
จ้า เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้า คลิปนี้ก็มาหัดขับรถกับอาอุ๊จ้า เขามาเลิงก็เลยถือโอกาสหัดขับรถ เพราะว่าก็บ่ได้ขี่โดนแล้วจ้า
อยากให้มาอำนาจเจริญจัง โอ้
จ้าคลิปนี้ก็ฝากกดไลก์กดแชร์กด Subscribe ให้หนูด้วยจ้า
น้องอันนี้เนาะค่ะ
เดี๋ยวเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
แม่นค่ะ พากันเข้าเลิงฮอดอำเภอแล้ว ไอ้ ว่าสิชวนน้องไป อั่น วันที่หนึ่งไปอำนาจนำ ลืมว่าน้องเปิดเรียนแล้ว พาแบมไปฉีดวัคซีนค่ะวันที่หนึ่ง ไปเลิงบ่ครับ อยู่เลิงบ่ค่ะคุณวราวุธ <laughs> บ่ทันได้พ้อกัน <chuckles> โอเคค่ะ เราก็ฮอดอันนี้แล้ว เดี๋ยวพากันไปอันนี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวมันสิบ่ทันอั่งเปาเลิกเรียนเนาะค่ะ ยังไงไลฟ์นี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ สวัสดีนะคะ อา พี่เคส สวัสดีพ่อ
สวัสดีค่ะ
ๆ แม่ บ่ได้อยู่เลิงครับ อยู่บ้านครับ อ๋อ ค่ะ คุณอยู่ตรงไหน ตรงนี้เหรอ?
แม่น นั่นไงหนูก็ลงกดข้างล่าง
สิ้นสุดเหรอ?
แม่น